สวัสดีครับ วันนี้ผมมีประโยคเดียวที่อยากให้เจ้าของกิจการจำให้ขึ้นใจครับ ยอดขายเท่าเดิมแต่กำไรหายได้ ถ้าคุณเป็นผู้ส่งออกแล้วเงินบาทแข็งนะคุณขายได้1ล้านดอลลาร์เท่าเดิมนะ แต่พอแลกกลับเป็นบาทแล้วมันน้อยลงนะที่เจ็บคือคุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ธุรกิจคุณโอเคหมดเลย แต่คุณโดนอัตราแลกเปลี่ยนกินกำไร สวัสดีครับ ผมนัทจาก The Money Lab และนี่คือรายการ The Consultant รายการที่จะเอาประสบการณ์ของที่ปรึกษาทางการเงินมาแชร์ให้พวกคุณฟังนะครับ เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องบาทแข็งทำไมบาทถึงแข็ง เอาแบบภาษาคนทำธุรกิจนะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยคงดอกเบี้ยนโยบายในอัตราที่ค่อนข้างสูงมากนะเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะแน่นอนต่างชาติเขาก็ชอบถือเงินสกุลที่มันให้ผลตอบแทนสูงนะมันก็มีแรงหนุนคือต่างชาติก็ถือเงินบาท เพราะเนื่องจากอัตราดอกเบี้ยเงินบาท สูงกว่าอัตราดอกเบี้ยประเทศอื่น อีกประเด็นหนึ่งที่ผู้ประกอบการต้องรู้นะครับ คือ คณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยกนง.เนี่ยนะครับเป็นอิสระในการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยนะครับไม่ได้เดินตามรัฐบาล นะเพราะว่า ต่อให้มี ความต้องการของรัฐบาลในการขอให้ลดดอกเบี้ยลงบ้างนะแต่กนง.ก็มีอิสระ นะครับในการตัดสินใจนะครับกรรมการของกนง.ประกอบไปด้วยผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านนะครับแล้วก็แต่ละท่านมีอิสระในการตัดสินใจนะฉะนั้นเนี่ย ถึงมีการลดดอกเบี้ยเนี่ย ในภายหลังนะผลต่อค่าเงินก็อาจจะไม่ได้แบบ ลดปุ๊บเงินบาทอ่อนปั๊บไม่ใช่นะฮะก็คืออยากฝากความหวังนะครับว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็อ่อนเองนะครับเพราะมันอาจจะไม่อ่อนตามใจเรา นะลองนึกภาพง่ายๆนะครับ คุณออกของ1ล้านเหรียญ1ล้าน US ดอลลาร์ ถ้าเรท36บาทคุณได้เงิน36ล้าน แต่ถ้าเรทเหลือ32บาทคุณได้เงิน32ล้าน ต่างกัน4ล้าน นะหายไปแบบ ไม่ต้องเพิ่มต้นทุนไม่ต้องเสียลูกค้าไม่ต้องขายน้อยลงเพราะว่า หายไปเลยนะครับจากค่าเงินล้วนๆเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะบอกวิธีคิดแบบที่ปรึกษาให้ฟังผู้ประกอบการส่วนใหญ่นะครับพลาดตรงไปโฟกัสเรื่องการทายเรทเป็นหมอดู เรทวันนี้จะขึ้นเรทวันนี้จะลงพูดง่ายๆคือ ชีวิตเป็นผู้ประกอบการแต่อยากจะเป็นหมอดูด้วยคู่หมอเดานะเรทวันนี้จะขึ้นเรทวันนี้ลงนะ ก็พูดง่ายๆคือปล่อยครับเอ้ยเดี๋ยวมันคงอ่อนแหละนะก็ปล่อยไปปรากฏมันไม่อ่อนนะมันแข็งขึ้นกลายเป็นเงินหายนะแต่บริษัทที่รอดนะครับเขาไม่ทายครับเขาโฟกัสว่าทำยังไงให้ธุรกิจอยู่ได้นะครับไม่ว่าเรทจะไปทางไหนนะเรื่องเครื่องมือที่ใช้กันจริงๆเนี่ยคือการล็อกเรทบางส่วนนะครับไม่ใช่ทั้งหมดนะไม่ต้องล็อกทั้งหมดก็ได้แต่ล็อกให้ เรท ตรงเนี้ยบนสัดส่วนเท่านี้เรามีกำไรพอควบคุมได้ นะให้มีกำไรล็อกนิ่งไว้นะครับ เครื่องมือที่ผมใช้กับลูกค้าผู้ส่งออกบ่อยมากนะครับ คือวงเงินซื้อขายเงินตราล่วงหน้านะครับหรือเราเรียกว่า FX Forward นะครับพูดง่ายๆคือคุณจะรู้เลยนะครับว่าคุณจะได้เงินดอลลาร์ในอนาคตเนี่ยเท่าไหร่ ถ้าคุณไปจอง rate ไว้เป๊ะ นะครับ สมมุติเราจะรับเงินดอลลาร์ในอนาคตอีก 3 เดือนถูกไหมครับเราไปจอง rate วันนี้ อีก 3 เดือนข้างหน้าเนี่ยเราก็จะได้ rate ที่เราจองเป๊ะ โดยที่ไม่ต้องสน rate ในอนาคตเลย นะครับ ดังนั้นเนี่ยพอเงินเข้าจริง มันก็ถูกแลกเงินตามที่เราล็อกไว้ แล้วก็เอาเงินบาทเข้าบัญชีเราในอัตราที่เราล็อกไว้เช่นกัน นะไม่ต้องไปเสี่ยงเรื่องกำไรเหวี่ยงหรือจะขาดทุนก็ได้ ค่าเงินเนี่ยเวลามันสวิงนะครับ มันสวิง ได้กว้างมาก 36 บาทมา 31 บาทเห็นไหม แล้ว 31 บาทก็อาจจะกลับไป 36 บาทก็ได้ ส่วนต่าง 5 บาทเนี่ยคือประมาณ 14% เลยนะ ถึงบอกว่า มันกระทบกำไรแน่ๆ สมมุติถ้ากำไรคุณมีสัก 10% แล้วคุณโดนค่าเงินเนี่ยหายไป 14% เนี่ยคุณขาดทุนแล้วขาดทุน 4% เลย ผมพูดตรงนี้ชัดๆเลยนะครับ ต้องล็อกค่าเงิน นะครับ จะบางส่วนหรือทั้งหมดก็ตามต้องล็อกค่าเงิน และผมจะบอกด้วยว่าแทบทุกธนาคารพาณิชย์มีวงเงิน FX Forward ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะขอเป็นไหม และเตรียมตัวเป็นไหม นะครับ มีเกือบทุกธนาคาร นะครับ โดยเฉพาะบริษัทที่นำเข้าส่งออก นะครับ ที่ใช้วงเงินต่างประเทศอยู่แล้ว LCTR นะ Open Account Packing Credit พวกนี้นะ เขามี LC ให้เขามี TR ให้เขามี Packing Credit ให้เขามี FX Forward ให้แน่นอน 100% นะครับ วิธีที่ผมทำให้ลูกค้าเป็นขั้นๆนะครับ เราไล่ยอดรับเงินตราต่างประเทศนะครับ ว่าเอ๊ะรายได้ต่างประเทศเราเนี่ยในช่วง 6-12 เดือนเนี่ย ประมาณเท่าไหร่ นะ แล้วเราก็กำหนดว่าเราจะล็อกที่กี่เปอร์เซ็นต์ เช่น 30-50% ของยอดนะครับ ไม่ต้องสุดโต่ง นะไม่ต้องสุดโต่งไม่ต้องล็อกหมดก็ได้นะครับ ลองดู แล้วก็เริ่มคุยกับธนาคารเพื่อขอวงเงิน forward ไม่มีแบงค์ไหนไม่ให้นะครับ วงเงิน forward นี้แทบจะแจกฟรี นะครับ และไม่ใช่หลักประกันด้วย นะครับ ฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนจำให้ขึ้นใจว่าเราต้องทำตามแผน สมมุติเราบอกว่าเราจะล็อก 30% เราก็ต้องล็อก 30% นะครับทำดูสัก 6 เดือน นะครับ แล้วเดี๋ยวดูว่าเอ้ย 30% เนี่ยทำให้เรามีกำไรนิ่งขึ้นไหมนะครับทำให้สถานะทางการเงินเราดีขึ้นไหมนะครับ หรือมีเสถียรภาพขึ้นหรือเปล่านะไม่ใช่ไปล็อก 100% แล้วเกิดมันสวิงมากๆนะครับ ก็ อาจจะ sideway นะครับภาษาอังกฤษก็เรียก sideway ก็คืออาจจะย้อนได้นะถ้าย้อนขึ้นมานี่ก็อาจจะขาดทุนได้เหมือนกัน ให้ล็อกแค่บางส่วนดูก่อนนะครับ อย่าเทหมดหน้าตักทีเดียวนะ ประเด็นสำคัญนะครับ FX Forward ที่ดีนะฮะไม่ใช่ทำเพื่อชนะตลาด แต่ทำเพื่อกันไม่ให้ธุรกิจเจ็บหนัก นะครับและทำให้คุณวางแผนกำไรต้นทุนได้ นะเพราะว่าคุณมีการล็อกไว้แล้วบางส่วน ถ้าคุณจะไปขอวงเงิน FX Forward นะครับให้ผ่านง่ายขึ้นนะครับให้เตรียม 4 อย่างนี้นะครับ เอกสารที่ยืนยันว่าคุณมีรายรับต่างประเทศจริงนะครับ PO Invoice สัญญาเอกสารส่งออกแล้วแต่เคสนะครับ ประวัติรับเงินต่างประเทศในบัญชี นะ statement นะ forecast รายรับนะครับจะเป็น US ดอลลาร์จะเป็นยูโรจะเป็นรายเดือนนะครับ และคำอธิบายกับธนาคารว่าเราทำเพื่อล็อกค่าเงิน ไม่ใช่เพื่อเก็งกำไร นะครับล็อกค่าเงินไม่ใช่เก็งกำไร วันนี้สรุปสั้นๆนะครับ เงินบาทแข็งนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่คุณควบคุมได้นะครับ แต่เป็นผลกระทบจาก สภาพเศรษฐกิจ สภาพแวดล้อมของทางเศรษฐของเรื่องเศรษฐกิจนะฮะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นผู้ส่งออกนะครับ แล้วคุณมีระบบบริหารความเสี่ยงนะครับ คุณก็ควรจะเริ่มล็อกค่าเงินได้ แล้วถ้ารู้สึกช่วงนี้นะครับ ขายได้แต่กำไรหายนะครับ อย่าเดา rate นะครับ ช่วงนี้อย่าเดา rate นะ ให้ล็อก rate ด้วยเครื่องมือที่มีอย่าง FX Forward นะครับ เพราะบริษัทไม่ได้ตายเพราะตัวเลขนะครับ แต่ตายเพราะการตัดสินใจ ขอบคุณครับ หากชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ